สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการเชื่อมเหล็กนะครับด้วยลวดเชื่อมทูบแบบนี้นะครับให้ได้เกล็ดสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ก็สำหรับมือใหม่นะครับที่กำลังจะหัดเชื่อมเหล็กนะครับด้วยลวดเชื่อมทูบนะครับต้องหาเหล็กนะครับหนาๆหน่อยนะครับมาทำการหัดเชื่อมนะครับผมเพราะว่าเหล็กจะได้ไม่ทะลุนะครับตัวนี้นะครับเหล็กที่ผมเอามาทดลองเชื่อมให้ชมก็เป็นเหล็กหนาห้ามิลนะครับผมลวดเชื่อมที่ใช้นะครับก็เป็นลวดเชื่อมขนาดสี่มิลนะครับผม ตัวนี้ก็จะเชื่อมง่ายนะครับเวลาเราหัดเชื่อมนะครับก็หัดเชื่อมลวดเชื่อมที่มีขนาดสามมิลสี่มิลนะครับ เพราะว่าเกล็ดจะออกมาได้สวยแบบนี้นะครับผม เวลาเราจะเชื่อมนะครับให้ทำการดูแนวเชื่อมนะครับลวดเชื่อมที่เราทำการตั้งเชื่อมนะครับต้องให้ได้ฉากสี่สิบห้าองศากับชิ้นงานนะครับ แบบนี้ครับ ให้เราตั้งลวดเชื่อมนะครับกับเหล็กชิ้นงานแบบนี้นะครับแล้วเราก็หักทำมุมองศาแบบนี้นะครับให้ได้สี่สิบห้าองศานะครับออกมาเป็น แบบนี้นะครับ เวลาเราเชื่อมไปนะครับก็จะได้แนวที่สวยนะครับผม หัดเชื่อมใหม่ๆนะครับเราก็เชื่อมวนนะครับเป็นเลขศูนย์นะครับ วนไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้ครับทำง่ายๆครับ ทำแบบนี้ไปเลยนะครับแล้วก็เชื่อมตามแนวแบบนี้นะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับเราใช้ลวดเชื่อมขนาดสี่มิลนะครับก็ต้องปรับไฟที่ตู้ให้ได้ด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็น ตู้ที่ผมใช้งานนะครับก็ปรับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ลวดเชื่อมสี่มิลนะครับหลายตู้นะครับอาจจะปรับไฟต่างกันนะครับก็ทดลองไปปรับดูนะครับว่าไฟตัวไหนมันเหมาะสมกับตัวที่เราเชื่อมนะครับ
ก่อนที่เราจะเชื่อมให้เราสะกิดลวดเชื่อมไปกับชิ้นงานแบบนี้ก่อนนะครับผม เพื่อที่ เวลาเราเชื่อมไปลวดเชื่อมจะไม่ติดกับชิ้นงานครับ นี่นะครับผมก็จะ จับให้ลวดเชื่อมเข้ากับชิ้นงานให้ได้ สี่สิบห้า องศาแบบนี้นะครับ แล้วก็เชื่อม บนเป็น เลขศูนย์นะครับ อันนี้เราก็เชื่อมค่อยๆเชื่อมวนไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่ต้องลากเร็วนะครับ เราก็สายลวดเชื่อมช้าๆไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าเราลากเร็วนะครับ แนวเชื่อมที่ออกมาก็จะไม่สวยงามนั่นเองนะครับ
นี่นะครับก็เป็นแนวเชื่อมที่เราทำการเชื่อมเมื่อกี้นี้นะครับเดี๋ยวเคาะขี้สแลกออกดูครับ นี่นะครับ นี่เลยนะครับ ก็เชื่อมไม่ยากนะครับผมก็ลองเอาเทคนิคนี้นะครับ ไปทดลองหัดเชื่อมดูนะครับ ฝึกเชื่อมบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็เชื่อมเก่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ